วิธีการตั้งค่านะครับ control พวงมาลัยใน All New D-Max 2020 ขึ้นไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนจอ Android นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะฮะผมประกอบหน้าจอไปให้เรียบร้อย อันนี้ผมจะทดสอบ control พวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็น control พวงมาลัยที่ผมมีอยู่นะฮะ ทำการติดตั้งระบบเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะฮะ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วทำการเซตนะครับระบบปุ่ม control พวงมาลัยหรือที่เรียกว่า SWC บนหน้าจอได้เลยนะฮะขั้นแรกครับให้ช่างเข้าไปนะฮะ
ตั้งค่าครับ
เข้าไปการตั้งค่านะครับ
เลื่อนมาคำว่าเนี่ยครับ SWC
SWC นะฮะย่อมาจาก Steering Wheel Control นั่นเองนะฮะ
กดตกลงครับ
กดตกลงนะครับ
จิ้มหนึ่งทีครับ
จิ้มหนึ่งทีที่ปุ่มนะฮะจิ้มหนึ่งทีที่ปุ่มเราต้องการนะครับ
แล้วก็จิ้มเลย ปุ่ม ครับแล้วจิ้มที่ปุ่ม
สมมุติเรากดเลื่อนนะฮะเลื่อนถัดไปเราก็ไปกดที่บน
ถัดไป
พวงมาลัยนะฮะ พอฮะกดปุ๊บสีเปลี่ยนเลยนะครับนี่ฮะดูใกล้ๆนะฮะสีเปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค
ดูก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนหน้านะครับ ให้ช่างกด
แล้วกดก่อนหน้านี้
ปุ๊บขึ้นมาแล้วนะฮะสองอันแล้วนะครับ แบบนี้ฮะต่อไปเอาเครื่องหมาย
กด search แล้วกันครับ ก็คือโหมดนั่นนะครับ
search ก็ได้ โมดนะครับ กดฮะ
ครับ
ขึ้นแล้วนะครับต่อไปลดเสียงลองดูฮะลดเสียงอีกอันนึง
ลดเสียงครับ
เรียบร้อยนะขึ้นเป็นสีอะไรฮะ
สีแดง
สีส้มนะฮะสีส้มนะฮะอันนี้คือตำแหน่งที่เรา mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะออกเลยนะฮะทดสอบฮะ
back ลองลดดูครับ
ลองลดเสียงนะครับ ตอนนี้ลดเสียงอยู่นะฮะ
กดโหมดครับ
กดโหมดฮะ นี่ครับโหมดให้เลือกได้นะฮะกดไปเรื่อยฮะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะนี่ฮะเราจะเอาอะไรฮะโหมดนะฮะกดโหมด โหมดเป็นการปรับนะฮะการเลือก search นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่า control พวงมาลัยครับ